ผมเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนมานานมากนะแล้วเป็นเนี่ยโคตรทรมานถึงขั้นที่เคยคิดว่าแบบตัวเองจะเป็นโรคซึมเศร้านะเพราะว่าเวลาเป็นเนี่ยมันไม่มีคนเข้าใจใครไม่เป็นแม่งอุ้ยไอ้นุ่มมาโฆษณาเกินจริงเป็นก่อนละกันแล้วก็ลองใช้ดูโรคกระเพาะหรือว่ากรดไหลย้อนเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือพวกเมือกนะฮะพวกเหมือนแบบพวกเยื่อที่มันหุ้มกระเพาะหรืออยู่ข้างในชั้นในเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมาลายหายไปแล้วคุณคิดดูดีว่ากระเพาะของคุณเองอ่ะ ถ้าเกิดไม่มีเมือกเหล่านี้ไม่มีเยื่อเหล่านี้เนี่ยที่มันพุ่มกระเพาะคุณอยู่อ่ะกรดที่มันไปกัดถึงขั้นเนื้อวัวได้เนี่ยมันจะกัดกระเพาะคุณยังไงนิดเดียวอ่ะโคตทรมานผมบอกเลยคือผมพูดจาก ฐานะคนที่เคยเป็นโรคกรดไหลย้อนที่วันนี้เนี่ยก็มีนวัตกรรมใหม่ซึ่งผมกำลังจะแนะนำก็คือตัวนี้แหละฮะคือตัว U R D ีเจ้าฮาชิ U R D ีตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีส่วนผสมที่เรียกว่าเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติจริงๆอย่างที่บอกไปนะกระเจี๊ยบเขียวกล้วยดิบว่านหางจระเข้ใบบัวบกโปรตีนจากไข่ขาวน้ำผึ้ง6ปัน6ชนิดนี้นะฮะจะอยู่ในนี้จะบอกว่าเวลากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกอะมันจะเคลือบนะฮะมันจะเป็นเมือก ไปเคลือบกระเพาะเราเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกกรดเกลดที่มันออกมาเนี่ยก็จะโดนไอ้เจ้าเมือกเหล่านี้โปรเทคเอาไว้ให้สําหรับมันก็เป็นมันก็เป็นการเคลือบกระเพาะเอาตรงๆเดี๋ยวจะให้ดูเลยมันจะเป็นเมือกเมือกเมือกนะฮะแต่กินไปอร่อยรสชาติอร่อยเหมือนหวานนะครับและที่สําคัญไอเจ้า U R D ตัวนี้เนี่ยเขามีออยนะครับแล้วก็มาตรฐานโรงงานเนี่ยก็ก็สุดยอดนะฮะ G m P I S O 9001มี H A C C P เป็นมาตรฐานอาหารนะครับปลอดภัยอ่ะ เมื่อก,ก่อนผมไม่กินเลยนะอาหารตอนกลางคืนน่ะแต่บางทีเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างในบางมื้อที่มันแบบว่าเราจําเป็นต้องเจอกับเพื่อนเจอกับน้องเจอกับอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องทอํายังไงอ่ะเราก็ต้องเนี่ยแหละฮะต้องมีอะไรเสริมเข้าไปเหมือนกันเม mm ื hmm. ่อก,ก่อนนั้นนี่เรารักษามาแล้วเออเราดีขึ้นมาแล้วเราจะปล่อยให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะไม่เอาแล้วเป็นกดไหลย้อน mm hmm. เหมือนตายต้งเป็นใครนี่เป็นไม่เข้าใจเชื่อผม